ห้าสี่สามสอง
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะสำหรับชาว IPM นะคะ ก็ปีนี้ขอให้ Yo What's up โลกไม่แตกแล้วเราก็มาใจไม่ใช่ไม่อย่าใจแตกนะคะ ใจแตกกับเรื่องดีๆดีกว่านะคะ แล้วก็ปีนี้ปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ เมาไม่ขับ happy ได้ ปี้แล้วอย่าลืมบอกปี้ด้วยนะคะ หมายถึงปี้ปี้ happy นั่นแหละค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ เย้ Yo What's up สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ และนี่คือรายการ IPM Entertain วันนี้พบกับกันนะครับ วันนี้ต้องแต่งหล่อสักนิดนึงเพราะวันวันนี้งานใหญ่มาก วันวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่สตูดิโอครับ กันตนากรุ๊ปครับผม รายการนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินแล้วทุกคนจะรู้แน่นอน รู้จักแน่นอน นี่คือรายการ Tonight Show นะครับ วันนี้เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเขาแบบนี้นะฮะ และดาราศิลปินมามากมายกันเลยทีเดียว ทุกคนต้องตามเข้าไปดูครับ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่ได้ตามเข้าไปดูแล้ว พรุ่งนี้ทุกคนจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องตามกันไปครับ
นี่ถ้า Happy Heart Day ไม่มีใครเกินคนนี้ครับฟิล์มรัฐภูมิ Happy Heart Day ครับ
อยากจะลองมีรักข้างใหม่ มาดามหัวใจที่หัก แม้ไม่มีใครรัก ก็ไม่เป็นไร ก็เธอน่ะดีอยู่แล้ว นะแฟนจ๋า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณรายการของเราอีกครั้งนะและก็เราเริ่มสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงเวลาของปีใหม่แล้ว ตอนนี้ผมก็หวังทุกท่านก็คงจะสุขกันเต็มที่
สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่กับกันนะครับ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ อ่า แล้วก็ตอนนี้กันก็อยู่กับสาวๆ เอฟ เอช เอ็ม ครับผม อ่า อยากให้สาวๆ เอฟ เอช เอ็ม เนี่ยอวยพรท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราหน่อยครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีแต่ความสุขเนาะแล้วขอให้รวยๆรวยๆทำอะไรก็สำเร็จค่ะ
ค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ สุขภาพค่ะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนหมดทุกข์หมดโศกแล้วเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆกันทุกคนค่ะ
นี่ค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้
ปีใหม่นี้นะคะเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
ต่อไปนี่
ผลงานนะคะ
ไปไหนกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไปไหนนะคะก็อยู่ที่นี่จนเลิกเลย
อ๋อครับเอ่อว่างๆว่างๆไปเที่ยวเอ่อที่ IPM ได้นะครับ
ได้
ครับผมอ่า อ่าแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณเอ่อสาวๆ เอฟ เอ็ม มากเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณ
อ่าเอาฝากฝากผลงานหน่อยครับแต่ละคนฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ติดตามพวกเราทั้งหมดได้ในเอ่อ
อ่า
เอฟ เอช เอ็มนิตยอาหารนิตยสาร
นิตยสาร
เอฟ เอช เอ็ม นะคะ
ค่ะค่ะตอนนี้ผลงานพวกเราก็คือปฏิทิน
ครับผม
มีปฏิทินของปี สองพันสิบสาม
ใช่ค่ะ
สองพันสิบสามค่ะ
ใครยังไม่ได้ไปซื้อรีบไปซื้อเลยนะครับ
เดี๋ยวหมดนะคะ
ครับผมอ่าขอขอบคุณสาวๆ เอฟ เอ็ม มากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะเป็นไงครับ รายการสนุกมากๆเลยนะครับวันนี้ดารามากันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเป้อารักษ์ฟิล์มรัฐภูมินะครับแล้วก็มีกันด้วยอ่ะเอออาจจะดังในอนาคตก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมอ่าแต่วันนี้นะเวลามันก็ถึงเวลาหมดอ่ะจบรายการแล้วอ่ะ เราไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าแต่วันนี้นะการขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับตามด้านล่างนี้เลยแล้วพบกันใหม่กับรายการ IPM Entertain และกัน กับแว่นเท่ๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบัวขาวครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ ทุกๆคนมีความสุขครับผมผมบัวขาวก็ เฮ็ดหน้าที่ให้ทุกคนได้เห็นได้ชอบ ผมก็อวยพรให้ปีใหม่นี่มีแต่ความสุขความเจริญของพี่น้องชาวไทยเฮาครับก็อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ